ทำไมมันเป็นฟองอะ ลองลองครั้งแรก ครั้งแรกจ้า อะลูกอ่ะจุ่มช่วยเอาเอาขึ้นใส่จานให้แม่อ่ะ เดี๋ยวแม่จะ ราดเอามาเอามาเอามา
วางเลยวางเลยเดี๋ยวหนูจุ่มใส่จานให้
เอาจุ่มแล้วเอาขึ้นเลย
โอ้ทุกคนคะเสียงกรอบมาก โอ้โหแม่
อ่ะเขย่าเขย่าหน่อยเขย่าในน้ำแข็ง
แม่แม่ แม่ยาใส่เยอะหน่อย เสียงหวานเกิน อืมน่ากินมากค่ะ อืม นี่ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วน่ากินมาก
เขย่าให้ กล้องเห็นหน่อยลูก โอเค เอาออกทีนี้ เอา โอ้โอ้โอ้
โอ้โหลูกตกค่ะ รู้จะพอไหมอ่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยทำใหม่ก็ได้
คาดว่าจะไม่กรอบ
กรอบ จากเสียงแล้ว จากเสียงแล้วกรอบ
โอ้ยไม่กรอบอ่ะ ไม่กรอบ เอาใส่น้ำแข็งไว้ก่อนดิ
ใส่จุ่มไปเลยเนาะ อันอื่นก็จุ่มไปเลยโอ้โห
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ติด
อืม เอาจุ่มน้ำแข็งไว้อะ
แม่พูดไม่กรอบสิ
ให้จุ่มน้ำแข็งไว้ให้มันแบบไอ้นี่ก่อน
หนูก็ต้องเ
ค่อยเอาขึ้น
หนูก็ต้องตัดอีก มันมีอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยเป็นกินหิมะเลยแม่ น่ากินมาก เมื่อยแป๊บ
สุดท้าย
ถ้วยไม่พอค่ะ
ท้ายสุด ไม่เป็นไร วางเลย นี่ไงเอาของแม่ไป
พอพอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
อันนี้มัน มันเป็นไอ้นี่
อือหือแม่ มากค่ะ
ตกถนนแล้วโอ้ยจุ่มไปเลยจุ่มไปเลยจุ่มไว้ก่อน
ว้าว
จุ่มไว้ก่อน
ได้แล้วค่ะทุกคนถังหูลู่
ถังหูลูก ว้ายเหนียวอ่ะ
ขอชิมหน่อยค่ะแม่ <laughs> จุ่มน้ำก่อน
เราไม่ได้เคี่ยวนานหรือเปล่า อ่ะ
เดี๋ยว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 ดูเขาก็ อือหือ หืมเสียง เป็นไงคะ โอ้อันนี้น้ำ
อืมเหนียวติดฟัน <laughs> อืม
หวานเยอะไป อันนี้หวานเยอะไปแม่ อันที่หวานหน่อยๆน้ำแข็งน้อยๆอะ ไม่มีอะไรน้อยเลย
เหนียวติดฟัน <laughs> แต่อร่อยไหมอร่อยอ่ะ อืมกินสตรอเบอรี่กับน้ำตาลมันก็ ปกติมันก็จิ้มกับน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ
น้องเฟสกัดไม่เข้า
อืมเราใส่น้ำตาลเยอะไปไหม
หืม คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะคะ
<laughs> อ้าติดฟัน
มากอามฮะ
<laughs> มันเหนียวอ่ะ
อือหือ
จิ้มน้ำตาลกินละ
ขอน้ำอ่ะ
อืม
น้ำ
อืม
เราเมื่อความบันเทิงแก่ตามมากกันนะคะ
อย่าดราม่ากันนะคะ
อือหือมาก หือ
<laughs> อย่าดราม่ากันนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะอย่าดราม่ากันนะคะ
แต่ว่าเหนียวค่ะ โอ้
มันอร่อยค่ะอย่าดราม่ากันนะคะ หรือ น้ำเรามันไม่เย็นหรอ
เดี๋ยวแบบ
มันไม่เย็นจัดหรอ มันต้องเย็นจัดๆใช่ไหม
ไม่บอกอ่ะ
อืม เฮ้ยมันต้องเย็น
หืม
เพชรจุ่มไม่เย็น
หรอ
อืมเนี่ยเอาอันนี้ไปกินดูดิ อืมเห็นไหมเนาะ อืม ติดฟันแล้วเนี่ย
หืม เล็กกว่าเดิม
ปัน
แม่เหรอ เอาทิชชู่มาค่ะ
มายงชิด กินมายงชิด
แม่ทิชชู่เอาทิชชู่ มาทิชชู่แม่ เอาทิชชู่ก่อน
<laughs> เฮ้ยแต่มายงชิดอร่อยอ่ะลูก อืม อร่อยนะ อืม
แม่อร่อยบอกอร่อยอร่อยบอกอร่อยค่ะ
สโลแกน
แม่ลูกทำอะไรกินก็ไม่รู้
อืม มายงชิด
อืมเหนียว
<coughs> ลองมายงชิดดู แม่ไม่เอาเปลือกออกเปลือกมันจะอมเปรี้ยว
กรอบฟันแตกเลยเป็นไง
อืม ไม่กรอบฟันแตก เหนียวติดฟัน
โอ้ย เสียงแบบ <laughs> ทิชชู่บดแล้วเดี๋ยวแบบ
ไม่น่าเขาถึงบอกว่าให้เคี่ยว แม่งเคี่ยวเป็นสามชั่วโมง
วันทิชชู่กันค่ะทุกคน
อันนี้สตรอเบอรี่ลูกเล็ก
มีเยอะนะคะแต่ไม่ทำเยอะ อ่ะ น้ำตาลหายไปไหน
น้ำตาล แม่ว่าน้ำแข็งเรามันไม่ค่อยเย็นอ่ะ เราใส่น้ำแข็งน้อย นี่มันเป็นน้ำอ่ะ
เอาเอาเอาน้ำแข็งไหม
เนาะ ไม่ทันแล้วมั้ง
อืม มันก็เหนียวเหมือนเดิมอ่ะ เหรอ แช่น้ำแข็งหมดเลย
อืม อืม มามา มาต้องใส่น้ำแข็งเยอะๆอืม
อืม
อืม
ทำใหม่ได้ไหม
อืม อืม
ทำใหม่ได้ไหม
อืม มันต้องใส่น้ำแข็งเยอะ
ทำใหม่ได้ไหม
ๆอืม กระทะทำไม่ได้ละ
ไม่เป็นไร แค่ตัว
ดูสภาพกระทะ อืม เออแต่แม่ชอบกินลูกเล็กๆอะอร่อย โอ้ มันต้องไอ้นี่
จะได้กินดีๆบรรลัยทั้งคู่ อืมอันนี้ก็กรอบเกิน
นี่ไงมันต้องใส่น้ำแข็ง เนี่ยใส่น้ำแข็งปุ๊บปอบเลยอ่ะ
อืม
อืมใช่ อืมอืมมาอยู่ที่น้ำแข็ง ต้องใส่น้ำแข็งเยอะ
มามันบอกอ่ะแม่บอกใส่ทั้งแก้ว
ๆไม่รู้ครั้งแรก
ได้ถามขังไหม
ไม่ทำใคร
ฮะ
อ๋อ
สร้างเพื่อความลงทุนอย่าลอกเลียนแบบกันนะคะ
อ่ะหลุด
อืม
โอ้มันก็อร่อยเนาะ ปกติเราก็กิน
อร่อย อืม
อืม อ่ะ มันต้องกินเอ้ยมันต้อง น้ำเย็นจัด กินแล้วก็ติดฟัน เอามาทำไม เอามาทำไม
เอามาใส่ไหม
ใส่อะไรเขาเลิกกินแล้ว
อ้าว ไม่เป็นไร ใส่ละ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
เออ